สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมเลยนะครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อยากให้พี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันละกันนะครับ รวมถึงพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ชอบงานเครื่องประดับสวยๆนะครับ แล้วก็ราคาดีๆเนี่ยขอเชิญชวนเลยนะฮะให้พี่ๆ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของอัปเดตใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ถูกใจชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อ สอง ช่องทางเหมือนเดิมฮะ ช่องทางแรก แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ได้ครับ สำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยคอมุกอาโกย่าร้อยไหมนะครับ ในส่วนของตะขอจะเป็นเนื้อโลหะแล้วก็ประดับด้วยมุกอาโกย่านะครับ ขนาด เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า มิล นำมาร้อยกับเส้นไหมร้อยมุกนะครับ น้ำหนักรวม สามสิบสองจุดสี่ห้า กรัม ความยาวนะครับจะอยู่ที่ สิบหกจุดห้า นิ้ว ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สวยมากๆนะครับ แล้วก็น่าซื้อน่ามีไว้ใช้จริงๆเลย สภาพโดยรวมสวยนะครับ แล้วก็มุกอาโกย่าเนี่ยจะเป็นสี Silver White นะครับ ซึ่งเป็นสีที่ สวยหายากแล้วก็มีราคาสูง มันวาวตำหนิบนพื้นผิวน้อยนะครับ ในส่วนของเอ่อตัวตะขอนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สร้อยมุกอาโกย่าแบบนี้นำไปใช้ได้กับหลายๆโอกาสทั้งงานเล็กงานใหญ่ ทำให้ดูภูมิฐาน ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนเพชรเดี่ยวประดับเพชรข้างฉลุลายนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ตังแบ่งเป็น เพชรเม็ดยอดนะครับ หนึ่งเม็ดขนาดถึง ยี่สิบห้า ตัง แล้วก็ประดับนะฮะด้วยเพชรอีก สามสิบ เม็ดรวม สี่สิบเจ็ด ตัง น้ำหนักรวม สี่จุดแปดศูนย์ กรัมขนาด ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคาดีจริงๆ แล้วก็งานสวยนะครับ ใส่ได้บ่อยๆอีกด้วย ถ้านะครับชอบงานแหวนเพชรที่ใส่ติดนิ้วได้ วงนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็ถูกใจพี่ๆหลายๆท่านครับ เพชรนะฮะ เม็ดยอดขาวเล่นไฟใช้ได้เลย ตำหนิน้อยด้านข้างสวยมาก มีการฉลุลวดลายแล้วใช้เพชรเม็ดเล็กๆมาประดับเล่นไฟระยิบระยับ แล้วก็ชิ้นงานดูมีความละเอียดปราณีตดี ซี เอฟ ได้เลยนะครับ จี้เพชรตุ้งติ้งดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร แปดสิบสาม เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์สอง กะรัต น้ำหนักรวม สี่จุดสี่หก กรัม ราคาขายเพียง สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานราคาดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานน่ารักน่ารักนะครับ ไว้ใส่ได้ในหลายๆโอกาสด้วยกัน ไม่ว่าจะใส่กับสร้อยโชเกอร์นะครับ หรือแม้กระทั่งสร้อยคออิตาลีลายสวยๆ เพชรที่ประดับนะฮะ ขาวเล่นไฟตำหนิน้อย ดีไซน์ดูหวานๆลงตัวมากๆกับการใช้งานกด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนงูเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เก้า เค นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร หกสิบหก เม็ดรวม หนึ่งจุดหนึ่งแปด กะรัต น้ำหนักรวม สิบจุดเจ็ดเจ็ด กรัมนะครับ ขนาด ห้าสิบสี่ ราคาขาย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานมีดีไซน์เก๋ๆเท่ๆนะครับ แล้วก็ชิ้นงานนี้อาจจะต้อง เอ่อ ใส่ได้พอดีนะครับ เพราะว่าไม่สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้ ย้ำอีกทีเลยนะครับว่าขนาดแหวนคือ ห้าสิบสี่ ในส่วนของชิ้นงานดีไซน์ออกมานะครับ เป็นงูเรือนงูเขาจะขดขึ้นรูปเป็นท้องวงนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟ ข้างในก็ตำหนิน้อย ใส่แล้วเห็นชัดเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยครับ แหวนงูนะครับ ช่วยเพิ่มเสน่ห์ มีความเชื่อว่ายังช่วยนะครับ ป้องกันคุณไสยหรือสิ่งไม่ดีต่างๆได้อีกด้วย ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรแถวไขว้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สิบแปด เม็ดรวม หกสิบ ตังค์ น้ำหนักรวม สิบ กรัมนะครับ ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท งานสวยนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่โดดเด่นชัดเจนมากๆเลยในเรื่องของดีไซน์ อ่า วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวงนะครับ ที่อาจจะต้องใส่พอดีย้ำอีกทีคือขนาด ห้าสิบสี่ ไม่สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้ ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยตัวดีไซน์ที่ทำเป็น เอ่อ ในส่วนของเพชรแถวนำมาไขว้นะครับ คาดอยู่ด้านบน แล้วก็เพชรขาวเล่นไฟดี หน้าแหวนนะครับ สวยกำลัง เอ่อ พอเหมาะพอเจาะนะครับ กับการไว้ใช้ใส่ได้ในหลายๆโอกาส โดยเฉพาะการใส่ออกงานเนี่ยก็ดูแปลกตา แล้วก็เป็นหนึ่งงานดีไซน์ที่โดดเด่น ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรประกบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นพิงโกเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ ตังค์แบ่งเป็นเพชร ยี่สิบสอง เม็ดรวม ยี่สิบแปด ตังค์ แล้วก็เพชรบาเก็ตนะครับ อีก ห้า เม็ดรวม สิบสอง ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดสองแปด กรัม ขนาด ห้าสิบห้า ราคาขาย สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานเก๋ๆนะครับ แล้วก็มีดีไซน์เรียบๆ เน้นการใช้งานนะครับ แบบเรียบหรูดูดี ในส่วนของเพชรเนี่ย เขาจะใช้ทั้งเพชรกลม แล้วก็เพชรบาเก็ตนะครับ มาประดับจัดเรียงฝังนะครับ ได้อย่างเรียบร้อย งานฝังเนี่ยก็ดูละเอียดละออดีครับ แล้วก็ในส่วนของก้านแหวนจะทำเป็นก้านแหวนพิงโกแบบเรียบๆนะครับ ใส่ใช้งานได้ในหลายๆโอกาสใส่ติดนิ้วก็ยังได้เลย เพชรที่ประดับระยิบระยับแล้วก็เล่นไฟดี ซี เอฟ เลยครับ แหวนดอกไม้พุ่มประดับเขียวส่องงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับด้วยเขียวส่องจันทร์เพชรนะฮะ หนึ่งเม็ดขนาดประมาณ ยี่สิบ ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดหนึ่งเจ็ด กรัม ขนาด ห้าสิบเจ็ด ราคาขาย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคาดีมากๆ แล้วก็เป็นงานเก่าหวานๆนะครับ ที่น่าสะสม น่ามีไว้ใช้ เรือนพุ่มของเขาเนี่ยใส่เห็นชัดเต็มหน้านิ้วเลยฮะ ความน่าสนใจนะครับของชิ้นงานนี้เนี่ยอยู่ที่พี่ๆจะได้เขียวส่องนะครับ หลายเฉดสีเลยไม่ว่าจะสีเข้ม สีเขียวออกแกมน้ำเงินรวมถึงสีเขียว อ่อน สีเขียวใบไม้นะครับ ซึ่งแต่ละเม็ดเนี่ยก็มีประกาย มีไฟ มีน้ำของเขาเนี่ยครับ สาดส่องออกมาดูเป็นลักษณะที่ดูแปลกตาดีนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวเรือนดอกไม้เนี่ยก็จะเป็นเรือนพุ่มสวย เพชรเกสรนะครับ ที่ประดับเม็ดยอดเม็ดใหญ่ๆเนี่ยก็ขาวเล่นไฟใช้ได้มีตำหนิบ้างนะครับ โดยรวมก็คือสวยเกินราคา ซี เอฟ เลยครับ แหวนมุกเซาซีเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประดับเม็ดยอดด้วยมุกเซาซีสีทองนะครับ เม็ดใหญ่ถึง สิบสองจุดแปด มิล ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสอง ตังค์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสี่เจ็ด กรัม ขนาด ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยแน่นหนา ก้านแหวนหนาดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อย เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่น่าซื้อน่าใช้ราคาถูกมากนะครับ ได้มุกเซาซีสีทองอีกด้วย มุกเซาซีนะครับ ได้เม็ดใหญ่จะมีตำหนินะครับ ตามธรรมชาติบนพื้นผิวบ้างนะครับ ถ้าพี่ๆไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็คือจะได้มุกเม็ดใหญ่ สีทองเป็นสีที่แพงมากๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตัวเรือนที่สวย แค่ตัวเรือนทองก็ไม่ได้แล้วมุกนี่เหมือนแถมไปให้เลย บอกเลยนะครับว่าวงนี้ถูกแสนถูกแล้วก็งานดีอีกด้วย กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ เข็มกลัดดอกไม้เพชรประดับทับทิมพม่าเลือดนกนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่าสีเลือดนกนะครับ ประดับเพชร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เม็ดรวม สองจุดหกสี่ กะรัตน้ำหนักรวม หนึ่งหกจุดเก้าสาม กรัม ราคาขายเพียง แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถูกคุ้มดีนะครับ แล้วก็งานสวย ชิ้นงานน่ะเป็นช่อดอกไม้นะครับ ช่อใหญ่เลย ในส่วนของดอกไม้เนี่ยก็จะถูกประดับประดาไปด้วยเพชรนะฮะ ขาวเล่นไฟ ค่อยๆไล่เรียงนะครับ ไปตามกลีบดอกไม้ แล้วก็ในส่วนก้านรวมถึงใบของเขานะครับ ดูระยิบระยับ แล้วก็แวววาวดี แล้วก็ในส่วนของเกสรจะใช้ทับทิมพม่านะครับ สีเลือดนกนะครับ ซึ่งเป็นสีที่หายากแล้วก็มีราคาแพง ถูกมากคุ้มมาก ใส่แล้วเห็นชัด ซี เอฟ เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับ เชิญชวนนะครับ เพื่อนฝูงแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยให้มาร่วมรับชมของสวยๆจากทางร้านเรารวมถึงพี่ๆที่ ซี เอฟ นะครับ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและมา พูดคุยมาเยี่ยมชมมาซื้อสินค้ากันที่หน้าร้าน หน้าร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ เจ เจ MALL ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ สำหรับวันนี้ต้องคำนี้ขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกที แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย